ดูดวงชาวราศีมีน ดวงแรงจนน่ากลัว ปี 2567 บารมีเทพหนุนดวง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะรวยแบบไม่รู้ตัว รับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีบังเกิด สิ่งต่างๆจะมาอย่างรุนแรงตั้งแต่ต้นปี เจริญรุ่งเรืองจะตกใจ เพราะว่าปัญหาต่างๆมันจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี รวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน รวยรวยต่อแต่นี้ไปอำนาจบารมีวาสนา มีเรื่องราวต่างๆให้เสี่ยงแต่เสี่ยงในที่นี้ก็เหมือนกับจับงูข้างหาง แต่ว่าเสี่ยงในการจับเงิน จับเงินของท่านจะต้องเอาให้อยู่ เสี่ยงเงินเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีจะบังเกิด นะครับแต่ท่านจะต้องเสี่ยงนิดนึงมันจะมีเรื่องเหตุการณ์ให้เสี่ยงตั้งแต่ต้นปี ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังด้วยคำพูดเจรจาต่อรองยอมได้ก็ยอมอย่าเพิ่งปะทะประหัตประหารกับใครบางคนมันเสียเวลาเปล่าดวงชะตาท่านตกตำแหน่งความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ต้นไม้เกิดความมั่นคงหัวใจพองโตนะครับผีเสื้อโบยบิน ห่านคู่เป็นคู่มีสุขนะครับแต่ว่าชะตาชีวิตมันร่วมกันเสี่ยงกันไป ให้ทำยังไงล่ะ ในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮงต่อแต่นี้ไปดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ดวงชะตาตกตำแหน่งความจริงใจ อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านใครไม่จริงใจปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ความจริงใจบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของคนเกิดวันนี้ ถึงแม้จะมีผู้คนเข้ามาข้องเกี่ยวเยอะแยะมากมาย ดุแรงรวยแรงอำนาจ บุญกุศลต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเกณฑ์ชะตาของท่านในช่วงชะตามีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะเจอสิ่งใดท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะเจอใครบางคนที่มีความสัมพันธ์พิเศษกับท่านในอดีต ข่าวดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะมีโชคลาภเงินทองถูกรางวัลใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังดวงดุแรงเกิดขึ้น แต่ว่าใครเข้ามาจริงใจท่านจะดีกับแต่ก็ใครเข้ามาไม่จริงใจท่านก็ไม่อยากอยู่ใกล้ คนแบบนี้ไปให้ไกล หลีกหนีปัญหาต่างๆแล้วไปให้ไกลไม่ใช่เรากลัวเขานะครับเราไม่ได้กลัว แต่ว่าเขาเป็นคนที่จิตใจโลเล จิตใจไม่ดี จะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนร้ายเอาให้แน่ การประหัตประหารต่อสู้กับใครบางคนมีดปักตรงกลางใจทำให้ท่านรู้สึกอยากจะเลิกคบกับใครบางคน ช่วงชะตาเอาจริงเอาจังเพราะฉะนั้นใครที่ข้องเกี่ยวที่ยุ่งเกี่ยวที่ไม่ได้อยากที่จะเข้ามาเป็นมิตรกับท่าน ท่านจะประหัตประหารโดยที่ไม่มีความยำเกรง การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดช่วงชะตาช่วงนี้กล้าได้กล้าเสียเอาจริงเอาจัง คนเกิดวันนี้โดดเด่น แต่รู้สึกว่าเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย คนเข้าข้างท่านแทบจะไม่มี และจะเอายังไงล่ะท่านก็ต้องหาพรรคหาพวกแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายทำให้ตัวเองมีอำนาจขึ้นมา ปัญหาต่างๆเข้ามาต้องมีให้แก้ เรื่องให้แก้ก็ต้องจัดการปราบศัตรูให้เหี้ยเตียน อำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี ดวงชะตารักไร้เงาเกิดขึ้นในโชคชะตา จิตใจของท่านสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านทำอะไรก็จะราบรื่นราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ความประสบความสำเร็จบังเกิดขึ้นในโชคชะตา องค์เทพจะชี้นำทาง ชี้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ความรักของคุณเหมือนถูกกำหนด รักไร้เสียงบังเกิด คำพูดคำจากับคนรัก จะมีความนุ่มนวลนิ่มนวลเป็นอย่างมาก ความรักของคุณจะเกิดการต่อล้อต่อเถียงขึ้นบางครั้งบางคราว แต่ยังไงก็แล้วแต่ ดวงใจที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นความผุดผ่องความบริสุทธิ์ จิตใจของคุณไร้เดียงสา ความสุขความเจริญโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ธุรกิจการงานตำแหน่งหน้าที่การงาน จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ช่วงชะตากล้าได้กล้าเสียต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เป็นคนที่มีสติปัญญา มีเสน่ห์มีความแข็งแกร่ง มีแรงบันดาลใจในการกระทำสิ่งต่างๆแรงกระตุ้นบันดาล ความเป็นพ่อความมีสติปัญญาบังเกิด ความสุขความเจริญสดใสร่าเริงชีวิตของคุณจะกลับมาสดใสอีกครั้ง ถ้าท่านเจอปัญหาเข้ามารุมเร้า เรื่องราวร้ายๆกำลังจะมาลายหายไปสิ้น สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญตกตำแหน่งเหรียญใหญ่ ลาภที่ได้มาจะไม่คาดหวัง การได้ความช่วยเหลือจากผู้อื่นเกิดขึ้นในโชคชะตา เงินทองบารมีวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่ง การเริ่มต้นการได้รับรายได้เพิ่ม การเริ่มต้นการกระทำในสิ่งที่รูปร่างแปลกใหม่ ธุรกิจการงานสิ่งที่ท่านไม่วาดฝัน จะสร้างเป็นเหตุ ทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายดาย เพราะฉะนั้นความรวยจะบังเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาท่าน ความรักของคุณบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดวงชะตาของคุณราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงใจของคุณช่างบริสุทธิ์ ความสุขความเจริญบังเกิด ดวงชะตาตกตำแหน่งสุขใส เจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ช่วงชะตามีการต่อสู้กับคนรัก แย่งกันได้ดีเป็นเรื่องที่ดี ดวงชะตาปกปักคุ้มครองรักษากันและกัน ท่านยืนหยัดต่อสู้เพื่อคนที่ท่านรัก ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งสดใสร่าเริง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตา การน่ารังเกียจ การไม่อยากคบ บางใครบางคนก็ต้องหลบหลีก ท่านไม่ควรปะทะหรือเข้าไปพูดจาใดทั้งสิ้น ควรที่จะไร้เสียง ไร้วี่แวว ไร้เงา บาดแผลที่เกิดขึ้น การลบหลู่ การภพภูมิ สิ่งต่างๆที่ผิดพลาด การเหน็บแนม การล้อเลียน การเยาะเย้ย สิ่งต่างๆ การที่สิ่งเหล่านี้เข้ามาในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องหลบหลีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาท่านหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านมีเพื่อนอาจจะมีเพื่อนที่จริงใจ แต่โชคชะตามันก็อยู่กันได้ โดยไม่ราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องเป็นตัวตัวเอง ปกปักคุ้มครองรักษา อุบัติเหตุเพศภัยกับปัญหาต่างๆ ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง เดินทางไปอาจจะตกหลุมรักใครบางคน โชคชะตาสดใสร่าเริงแจ่มใสเป็นเรื่องที่ดี ท่านควรที่จะต้องแจ่มใสร่าเริงเข้าไว้ เพราะว่าความผิดหวังอาจจะเข้ามาในช่วงชะตาชีวิต มีความเศร้าโศกเสียใจนอนไม่หลับ มัวแต่วิตกกังวล ความตึงเครียด คุกคามกับปัญหาต่างๆ เรื่องเหล่านั้นโยนมันทิ้งไปซะ ความสมปรารถนาจะได้รับความสนุกสนาน ความยินดี ความพอใจ ความสะดวกสบาย สุขภาพ ร่างกายแข็งแรง มีความสุข มีความพอใจ มีความแจ่มใสร่า ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดวงดุเหมือนยักษ์ ศัตรูหมู่มารต้องพินาศ กลัวในบารมีของท่าน ใครทำสิ่งใดมาก็สะท้อนกลับไป10 เท่า วาจาของท่านศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไรเอาไว้แล้วเป็นวาจาสิทธิ์ อย่าว่าใคร อย่าดุด่าว่ากล่าวใครเด็ดขาด เพราะว่าวาจาเหมือนคำสาปแช่ง แรงเป็นอย่างมากที่สุด ด้วยบุญกุศลวาสนา ท่านจะเจออะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับ เรื่องราวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จิตใจของท่านเข้าทางธรรม ท่านไปไหนจะมีคนทัก มีคนเจรจา พาทีเกี่ยวกับเรื่องความรัก เพราะหลงไหลในมนต์เสน่ห์ ความดุดัน ความเอาจริงเอาจัง ความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ด้วยบุญกุศลวาสนา ตกตำแหน่งความรัก รักใครรักจริง รักจริงหวังแต่ง จะทำอะไรจะต้องใช้เงิน เงินนี่แหละคือการสร้างบารมีของท่าน สร้างด้วยคุณงามความดี สร้างด้วยความชั่วร้ายก็ได้ทั้งนั้น บารมีจะไปทางด้านที่ดี หรือจะไปด้านร้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวท่าน ท่านทำอะไรรู้สึกสับสนงงงวย ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างในโชคชะตาแล้วท่านจะร่ำรวย รวยเป็นอย่างมากที่สุด ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า แต่ด้วยดวงท่านเป็นยักษ์ ยักษ์สีอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ให้ท่านขาดจุดประสงค์ได้บางครั้ง แต่ก็ปราบศัตรูหมู่มารได้ทุกครั้งไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆ บารมีเทพหนุนดวงขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชาวราศีมีนดวงแรงจนน่ากลัว ปีนี้จัดแจงให้ดีครับ ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายครับ ขอให้ท่านรวยรวยรวยถูกรางวัลที่หนึ่ง แช่มชื่นประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมาย